วันนี้เป็นอีกวันที่ผู้คนในจังหวัดเชียงใหม่ต้องอยู่กับสภาพอากาศที่ย่ำแย่ที่สุดติดอันดับหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ย้ำถึงมาตรการดับไฟป่าว่าต้องดับให้ได้ภายใน1วันแล้วก็ใช้ปฏิบัติการฝนหลวงมาช่วยด้วยค่ะ สภาพท้องฟ้าเหนือตัวเมืองเชียงใหม่ยังคงถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันค่ะข้อมูลจากเว็บไซต์ IQAir ที่ตรวจวัดคุณภาพอากาศทั่วโลกระบุว่าเมื่อเวลาประมาณเที่ยงวันที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ถูกจัดให้อยู่อันดับที่1เมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลกนะคะ AQI เฉลี่ย 172 ค่ะจนช่วงบ่ายจะสังเกตว่ายังคงมีฝุ่นควันปกคลุมอยู่แต่ถ้าเทียบกับตอนเช้าพบว่าตอนบ่ายในสภาพอากาศดีขึ้นนะคะก็คาดว่าเป็นผลมาจากปฏิบัติการฝนหลวงที่เจาะช่องชั้นบรรยากาศในช่วงที่อากาศปิดตัวทำให้ฝุ่นละอองสามารถเคลื่อนตัวออกไปได้ พอไปดูที่การพยากรณ์คุณภาพอากาศวันพรุ่งนี้ลากยาวไปจนถึงวันอาทิตย์คาดการณ์ว่าคุณภาพอากาศจะดีขึ้นค่ะส่วนแผนการปฏิบัติการป้องกันฝุ่นควันทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าช่วงนี้ไปจนถึงสงกรานต์ทางจังหวัดจะยึดหลักการเผชิญเหตุดับไฟทันทีแล้วก็ดับให้หมดภายใน1วันโดยเฉพาะไฟป่าที่เกิดขึ้นรวมไปถึงปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
ถ้าเราไม่ก่อกวนฝุ่นควันที่ลอยสะสมแล้วลอยขึ้นไปเนี่ยมันจะถูกเหมือนฝาชีครอบครับ เหมือนฝาหม้อที่ครอบลงมาในแอ่งเชียงใหม่ แล้วก็จะออกไม่ได้ บินขึ้นชนฝาตกลงบินขึ้นชนฝาตกลงคนอยู่เชียงใหม่อยู่ข้างล่างเนี่ยหายใจเข้าไป อันนี้คือถ้าไม่ทำอะไรเลยแต่ถ้าทำอะไรจะเกิดขึ้นก็เหมือนเรา ไปเจาะฝาหม้อครับ เจาะฝาชีให้มันมีรูแต่การเจาะเนี่ยไม่ได้ใช้สว่านแต่ใช้ปฏิบัติการความแตกต่างเรื่องอุณหภูมิ ของการใช้น้ำแข็งแห้งใช้ความเย็นเข้าสู้กับความร้อนในฉับพลันทันใดเนี่ย มันจะเกิดเป็นการแยกของฝาชีตรงนั้นแล้วก็ทำให้ฝุ่นควันที่อยู่ในแอ่งเชียงใหม่เนี่ยมันลอยขึ้น
ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับตอนนี้ฝุ่นควันยังคงปกคลุมตัวเมืองแม่ฮ่องสอนต่อเนื่องนะครับฝุ่น PM 2.5 แบบรายชั่วโมงเช้าวันนี้สูงที่สุดในภาคเหนือ 211 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับรวมถึงมีจุดความร้อนสูงสุด 399 จุดครับ วันนี้นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานได้เดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอปางมะผ้านะครับให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่หลังจากเกิดเหตุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนำกำลังชาวบ้านขัดขวางเจ้าหน้าที่แล้วก็ชิงตัวผู้ก่อเหตุบุกรุกและจุดไฟเผาป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายเมื่อสัปดาห์ก่อนครับ นายอรรถพลขอให้มีการดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับผู้กระทำผิดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่นครับ
แต่ถึงแม้ว่าจะ ลดน้อยลงกว่าเดิม 30-35% นะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังพิเศษ แล้วก็ประกอบกับที่เราได้มีการดำเนินคดีในเรื่องของการเข้าไปบุกรุกแผ้วถางล่าสัตว์ แล้วก็มีการ ทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ มีการแย่งตัวผู้ต้องหานะครับ ก็เลยจะเข้ามาเป็นการให้กำลังใจนะครับ แล้วก็จะได้ติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนด้วยว่าจะเกิดผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของหมอกควันข้ามแดนมากน้อยแค่ไหนครับ
เหตุการณ์ชิงผู้ก่อเหตุที่บุกรุกจุดไฟเผาป่า ล่าสุดผู้ร่วมก่อเหตุมอบตัวแล้ว 5 คนนะคะศาลสั่งห้ามประกันตัวเด็ดขาดเพราะว่าถือว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ค่ะ